ทุกคนเขาบอกว่าช่วงนี้ใช่ไหมเชอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่เขาฮอตฮิตกันมากเลย ฉันเนี่ยก็เลยไปจัดมานะเธอ เป็นกิฟต์เชอรี่นะเธอใส่คู่กันน่ารักฟุ้งฟิ้งต่อมานะเธอ นี่คือพวงกุญแจมีโบด้วย อันนี้เป็นพวงกุญแจสีขาว แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้านะเธอ แล้วก็เป็นสีชมพู น่ารักมาก ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสร้อยคอ สร้อยคอนี้เป็นดอกไม้ขาวนะคะ แล้วก็มีเกสรสีเหลือง พร้อมด้วยใบไม้ แล้วก็ร้อยด้วยลูกปัดแรนดอมนะคะ เป็นเอกลักษณ์สวยไม่เหมือนใคร ต่อมานะคะ ชิ้นงานเอกชิ้นนี้นะคะ สายยางมัดผมนะคะ เป็นรูปเปียนะคะ คือลูกสาวฉันชอบมาก ฉันก็เลยจัดให้ลูกสาวของฉัน นี่นะเธอ ไปแล้ว มีแต่เชอรี่ ช่วงนี้อินเชอรี่มาก ชอบมากเลย ดูซิว่าพรุ่งนี้เพื่อนฉันและฉันจะได้สีไหนกัน อันนี้คือเราเอาไปให้เพื่อนฉันหยิบนะ ฉันว่าฉันจะใส่ถุงไปใช่ไหมใส่ถุงแบบถุงมืดๆ แล้วก็ให้เพื่อนอะล้วงไปว่าคนนี้อะจะได้สีไหน ให้แรนดอมกันอีก ฉันเห็นมันน่ารัก ฉันก็เลยซื้อมาฝากเพื่อนฉันด้วย นี่เชอรี่ น่ารักไหม
ถึงบ้านมดนะฉันก็กำมือไว้ แล้วก็ให้เลือกมือซ้ายมือขวา สรุปเจมได้สีฟ้าแล้วก็มดได้สีชมพู ส่วนไอายนะคะได้สีขาว แล้วก็นี่คือน้ำที่พวกนางสองคนนะคะ ซื้อมาจากร้านพี่ฝนนะซื้อมาให้ฉันฉันขอบคุณนะ thank you นะ